แบงค์ ใช้ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษ ก็คือ B A N K Bank ก็เป็นภาษาสากล ก็ไม่มีใครมาเรียกว่า เนกกระดาษ แต่ที่จริงแบงค์ก็คือ ผลิตมาจากกระดาษ มันมีขั้นตอนการผลิตที่ละเอียด คือใคร จะผลิตปลอม ก็สามารถที่จะ ทราบได้ แบงก์ก็คือกระดาษนะ แต่ถ้าพูด เหรียญ เหรียญภาษาอังกฤษใช้คำว่าคอย เหรียญเนี่ย ก็คือทำมาจากโลหะ อาจจะเป็นนิกเกิลผสม หรือว่า บางบางรุ่นนี่มีผสมทองเลยนะ ถ้าเป็นเหรียญเมื่อ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยที่ใช้ คำว่าเหรียญทองก็มี ทองผสม นี่ นี่เหรียญแคนาดา เราจะมาพูดถึงเรื่องแบงก์ต่อ ก็คือธนบัตรใช่ไหมแบงก์ เอ่อบอก ราคา ห้าร้อย อันนี้ออกโดยรัฐบาลไทย ก็จะพิมพ์คำว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ต้องมีลายเซ็น ของ รัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลัง กับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมีลายเซ็น อันนี้ด้านหน้า มี พระบรมสาธิสลักษณ์ ของ รัชกาลที่ออก
ปีสองสองกับสามสี่อาจารย์นง
แบงค์นั้น
เนี่ยมีสีทองที่สามปีปี
เป็นรูป รัชกาลที่เก้า ด้านบน พิมพ์เป็น ตัวเลขที่เป็นเลขไทย บนซ้ายมือของเรา แต่ถ้าหากว่า ขวามือนี่ก็จะเป็น เลขเขาเรียกว่า เลขอาราบิก แปลว่าเลขสากลใช้กันสากลก็คือใช้กันทั่วโลก อันนี้ เป็นสากล มันจะ ตีโค้ดบอกให้ทราบว่า รหัสอะไร เลขจะมีกี่ตัว อ่า นี่ เรา เอ่อ พิสูจน์แบงค์จากการใช้ ผิวสัมผัสนิ้วโป้งของเราเนี่ยจะ จะมี ประสาทสัมผัสที่ดีจากแบงค์เนี่ย คือ กระทั่งคน ตาบอดนี่ก็ ก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะ ว่า แบงค์นั้นแท้หรือไม่แท้ เอาด้านหลังนี่สำคัญอย่างไร ก็จะบอกถึงอันนี้อันนี้เป็น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนั่งเกล้า นั่งเกล้าเนี่ยประจักษ์ก็คือ รัชกาลที่สาม ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ มีการเป็นกษัตริย์ ไทยองค์แรกเลยที่ เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษา แล้วก็เก่งมาก ค้าขาย มีเงินเข้าคลังเยอะ ก็คือเป็นนักค้า เป็น เป็นเหมือนนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ คือรู้จัก ที่จะ ติดต่อกับต่างประเทศ โดยเฉพาะมีการค้า ค้าสำเภา นี่ มีจะมีสัญลักษณ์เป็นสำเภาจีน การคลัง ของ สมัยรัชกาลที่สามนี่ เรียกว่ามั่งคั่ง ก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งพระนั่งเกล้า แล้วก็ ยังมีการสร้างสะพาน พระนั่งเกล้า ก็คือกษัตริย์องค์นี้แหละ พระองค์นี้